จากการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง TNT Sports ที่สนามช้างประเทศไทย เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาร์ค มาเกซ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการชิงแชมป์โลกในปี 2024 ระหว่างฟรานเชสโก บัญญาญ่า และฮอร์เก้ มาติน ซึ่งกำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนัก และมีคะแนนห่างกันเพียง 17 แต้มเท่านั้น โดยมาเกซชี้ว่า สถานการณ์ดังกล่าวอาจสร้างความท้าทายให้กับดูคาติเกี่ยวกับทีมออเดอร์ เนื่องจากทั้งคู่อยู่คนละทีมกัน แม้จะใช้รถดูคาติสเปคเดียวกันก็ตาม และนอกจากนี้นักข่าวยังถามถึงประเด็นที่ MM93 เคยถูกมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินแชมป์ในอดีต ระหว่างฮอร์เก้ โลเรนโซ กับวาเลนติโน รอสซี่ ซึ่งมาเกซได้ตอบแบบติดตลกว่า แน่นอนมันเป็นเรื่องยาก ผมเคยเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยไม่ได้ตั้งใจนักในอดีต ซึ่งวาเลนติโน รอสซี่เชื่อว่ามาร์ค มาเกซมีส่วนทำให้เขาเสียแชมป์ในปี 2015 แต่อย่างไรก็ตามมาร์ค มาเกซยืนยันว่า เขาจะเต็มที่กับทุกการแข่งขัน ดังเช่นที่ฟิลิปไอแลนด์ และหากจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ที่ดุดัน เขาก็พร้อมที่ทำมันเช่นกัน ในฐานะนักแข่ง คุณต้องพยายามทำให้เต็มที่ 100% เสมอ แต่ด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันของดูคาตินั้นค่อนข้างยาก เพราะนักแข่งทั้งสองคนกำลังแข่งขันกันเอง ซึ่งถ้าหากเป็นนักแข่งคนละค่าย รูปแบบมันคงจะชัดเจนมากกว่านี้ โดยแชมป์โลก8สมัยอธิบายเพิ่มเติมว่า ทีมออเดอร์ควรใช้ก็ต่อเมื่อนักแข่งคนนั้นๆ ไม่ได้มีความเร็วมากพอที่จะคว้าแชมป์ด้วยตัวเอง แต่ถ้าหากคุณมีความเร็ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งทีมออเดอร์ และผมเชื่อว่าคนที่เร็วที่สุดสมควรเป็นผู้ชนะ และเหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์โลกในปีนี้